ที่บ้านผมไม่ได้เรียกการลงทุนนะ เงิน 2,000 กว่าบาทเนี่ย ผมถามเพื่อนๆหน่อยว่า คุณซื้อสินค้าไปกิน 2 ชิ้น แล้วได้โค้ช ได้ธุรกิจ และได้มีโอกาสได้กำไร 70% อันนี้เขาเรียกการลงทุนจริงๆหรอ อ่ะผมถามหน่อย ถามเพื่อนๆจากใจนะ คุณซื้อสินค้าไปกิน 2 ชิ้น แล้วได้ส่วนลด 25% และคุณจะได้กำไรชิ้นละ 300 บาทหลังจากนั้น อันนี้เขาเรียกการลงทุนจริงๆหรอ ที่บ้านผมไม่ได้เรียกการลงทุนนะ เงิน 2,000 กว่าบาทเนี่ย ก็เรียกซื้อของไปกิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณลงทุน ผมนี่หรือไม่ก็ตาม คุณต้องไปลงทุนหลักแสนหลักล้านนู่น แล้วถ้าเปิดบิล คุณต้องเปิดหลักหมื่น 20,000 30,000 40,000 อะไรก็ว่าไป ไปเปิดกับเจ้าของแบรนด์ แต่ทีเนี้ย คุณไม่จำเป็นต้องมาเปิดบิล หรือมาสต็อกหรือมาลงทุน ซื้อของไปกิน แล้วมันดี ดีแล้วก็บอกต่อ แค่นั้น เข้าใจไหม ไม่ต้องมาลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คุณก็แค่ใช้สินค้าตัวนั้น แล้วมันดี แล้วก็บอกต่อ คุณเข้าใจใช่ไหม